หนทางสู่ชัยชนะและความเป็นไปได้
จะให้ข้าแกล้งบาดเจ็บงั้นหรือ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ข้าทำได้อยู่แล้ว ท่านพี่เซียว องค์จักรพรรดินี ท่านออกอาการมากไปหน่อยนะ มีคนมองท่านเต็มเลย ดูสิ่งที่ท่านพี่เซียวทำสิ ทั้งผลาญพลังชีวิตตัวเอง ทั้งช่วยเหลือปุถุชนคนธรรมดา ท่านพี่เซียวคงไม่ได้ให้พวกเขาแซงทำด้วยใช่ไหม ข้าไม่เห็นท่านพี่เซียวไปหารือหรือติดต่อพวกเขาเลยด้วยซ้ำ
การต่อสู้เช่นนี้ สิ่งที่องค์ชายกำลังแสดงอยู่นี้องค์ชายต้องมีแผนการอะไรสักอย่างอยู่เป็นแน่ ช่างน่าปลาบปลื้มยิ่งนัก หวังว่าพวกเจ้าทั้งสองคงจะไม่ทำให้องค์ชายผิดหวังนะ ข้ายิ่งไม่มีเวลาอยู่ แถมยังต้องทำอาหารรสเลิศให้กับองค์ชายอีก ดูนั่น ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มหมดแรงแล้วนะ ไปปิดฉากการต่อสู้นี้กันเถอะ
ข้าหลอกพวกเจ้าสำเร็จสินะ หวาดกลัว รุนแรง ตลอดกาล
เป็นไปไม่ได้ นี่เจ้ายังเหลือพลังขนาดนี้เชียวหรือ เจ้านี่มันตัวยุ่งยากของแท้เลย ตายซะ
เซียวหลางจุน ท่านพี่เซียว
พวกเจ้าทั้งสองรีบทำตามบทที่ข้าให้เดี๋ยวนี้เลยนะ
องค์ชายเซียว เกิดอะไรขึ้นกับท่าน
เขายังทำได้ดีเช่นเคย ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ